同学们大家好สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะจอยเหล่าซือจะให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอส่งจอยเหล่าซือค่ะ จะพูดว่าอะไรพูดตามจอยเหล่าซือนะคะ ของพี่ป สาม เราจะอัดคลิปวิดีโอ พูดว่า 老师好我叫จอย我八岁了妈妈叫ยุพิน我很爱妈妈ดูความหมายกันนะคะ 老师好เด็กๆรู้กันแล้วว่าแปลว่า สวัสดีคุณครู我八岁了ฉันอายุแปดขวบแล้ว妈妈叫ยุพิน แม่ของฉันชื่อยุพิน我很爱妈妈ฉันรักแม่มาก อีกครั้งนะคะ เด็กๆพูดตามนะคะ老师好我叫จอย我八岁了妈妈叫ยุพิน我很爱妈妈จอยเหล่าซือมีตัวอย่างด้วยนะคะ
老师好，我叫เชียงใหม่我十二岁了。妈妈叫จอย我很爱妈妈。
เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปส่งจอยเหล่าซือด้วยนะคะ มีคะแนนด้วยนะ 再见。